ไปกันต่อในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สี่ จัดงานวันคล้ายวันสถาปนา ที่กองบังคับการศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สี่ ประจำภาคพื้นที่ภาคใต้นะครับ ค่ายวิภาวดีรังสิต อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี พลตรีเกรียงศักดิ์สนอพิน ผู้บังคับการศูนย์ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สี่ ค่ายวิภาวดีรังสิต เป็นประธานในพิธีการจัดงานวันครบรอบการสถาปนาศูนย์ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สี่ โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ ภาครัฐเอกชนและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม
สำหรับศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สี่ จัดตั้งขึ้นในสมัยของพลเอกวิมลวงศ์วานิชผู้บัญชาการทหารบก โดยมีพันเอกชิดพรหมเดชผู้บังคับหน่วยคนแรกทำพิธีเปิดอาคารกองบังคับการอย่างเป็นทางการ โดยทุกปีนะคะจะมีการจัดวันครบรอบการสถาปนาศูนย์ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ สี่ เป็นประจำทุกปีค่ะ